สวัสดีนะคะ สวัสดีคุณผู้ชมช่อง YouTube payliyon ซินแสวัยรุ่นค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ หมอบิวก็จะมารีวิวไพ่ชุดที่มีความสำคัญชุดหนึ่งนะคะสำหรับนักสะสมหรือว่าผู้ที่ชื่นชอบนะคะ ในไพ่ยิปซีทาโร่นะคะะถ้าเป็นคำว่าทาโร่เนี่ยเราก็จะออกเสียงแบบฝรั่งเศสใช่ไหมคะแต่ถ้าบางท่านก็อ่านทารอตก็คืออ่านเพื่อตรงตามไอ้ที่สะกดนี้นะคะ แต่จริงๆเขาก็จะเรียกว่าไพ่ทาโร่มากกว่านะคะ ชุดนี้เป็นชุดของคุณคริสแอนนะคะ และเป็นชุดที่หมอบิวคิดว่าทุกคนรู้จักกันดีมากแล้วล่ะนะคะ เพราะมันโด่งดังมานานพอสมควรแล้ว ทีนี้มาดูในทัศนคติหมอบิวบ้างนะคะ ว่าในทัศนคติของ Light worker ท่านหนึ่งเนี่ยนะคะ ที่เป็น Tarot reader ด้วยเนี่ย มองชุดนี้ว่ามันเจ๋งว่ามันมีกึ๋นหรือมีทัศนคติอย่างไรกับเขานะคะ เอาล่ะ The LIGHT SEERS tarot นะคะ กล่องก็มีความแข็งแรงนะคะ ได้มาตรฐานดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นของสำนักพิมพ์ Hay House นะคะ เออโอเคนะ แล้วก็ในชุดนี้ประกอบด้วย เจ็ดสิบแปด ใบทาโร่มาตรฐานอยู่แล้วนะคะ ก็คือว่ามีทั้งชุด Major Arcana แล้วก็ Minor Arcana ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันด้านในนะคะ ที่สำคัญ เอ่อ ที่ ที่หมอบิวมีความรู้สึกว่า เออ มันก็เป็นกิมมิค กิมมิคหนึ่งที่อยากจะพูดถึงนะคะ ก็คือ อ่า ด้านหน้ากล่องนะคะ เราจะเห็นว่ามีผู้หญิงท่านหนึ่งนะคะ ก็น่าจะเป็นพวกแม่หมอพ่อหมอนะคะ สักคนหนึ่งที่สามารถ activate นะคะ ตาที่สามได้เรียบร้อยแล้ว หรือว่าเป็นคนที่สามารถเปิดนะคะ Third Eye จักระได้นะคะ เนี่ยนะคะ ก็สามารถจะใช้ชุดนี้ได้ดีเยี่ยม หรือเขาทำเขาสื่อสารเพื่อให้คนที่ เอ่อ ดวงตาที่สามทำงานเนี่ยนะคะ ได้มาใช้ชุดนี้ ซึ่งก็ล้วนแล้วแต่เป็นพวก channeling หรือไม่ก็เป็นพวก light worker นั่นเองนะคะ อ่ะทีนี้หน้า หน้า หน้ากล่องตรงนี้ดูเหมือนหลับตา ใช่ไหมคะ แล้วตาในทำงานเห็นไหมคะ จริงๆเขาหลับตานะคะ แต่ถ้าเราดูดีๆเนี่ย ตาในมันเปิดเนี่ยค่ะ พอตาในมันเปิดเนี่ย ตาที่สามมันก็เปิดก็เหมือนเราหลับตาแต่ตาในมันทำงานเนาะ ญาณทัศนะมันทำงาน และนี่ดูเหมือนนิ่งไม่พูดอะไร แต่เรามาดูตรงนี้เขาเตรียมพร้อมนะคะ ตรงนี้เนี่ยเตรียมพร้อมนะคะ ดู ดูปากให้ดีนะคะ เตรียมพร้อมที่จะพูด กำลังเก็บในสิ่งที่สื่อสารนะคะ เชื่อมต่อจากบางสิ่งบางอย่างได้เนี่ยนะคะ เชื่อมต่อจากอาจจะเป็นคราวจักระเปิดด้วยนะคะ เพื่อที่จะมาพูดสื่อสารอะไรให้ให้คุณฟังนะเป็นพวกพ่อหมอแม่หมอนะคะ อ่า ก็หมายถึงพวกเหล่า Light worker เหล่า channeling ทั้งหลายนะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูในส่วน guidebook กันที่หมอบิวต้องบอกว่าเป็น guidebook ที่พิเศษ พิเศษค่ะพิเศษกว่า guidebook อื่นๆนะตรงไหนเดี๋ยวเรามาดูกันด้วยนะคะอ่ะเบื้องต้นหมอบิวขอให้ท่านผู้ชมนะคะที่กำลังรับชมการรีวิวไพ่ชุดนี้อยู่ชมใบหน้าของคุณคริสแอนนิดนึงเพราะเขาเป็นทั้ง Deck Creator Designer and Magic Maker อะไรหลายๆอย่างด้วยนะคะอืมเอาละตรงนี้นะคะนิดนึงค่ะ เจ็ดสิบแปด การ์ด Tarot Deck เนี่ย is a healing tool เป็นเขาระบุเลยนะคะว่าไพ่ชุดนี้เป็นอุปกรณ์ในการ healing ชนิดหนึ่งนะคะที่จะ guide explore นะคะคือไกด์คุณได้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 รู้จักนะคะเอ่อทั้งด้านสว่างของคุณและด้านเงามืดของคุณที่มันเป็น nature หรือมันเป็นธรรมชาติของตัวคุณเองและของผู้คนด้วยนะคะเออเห็นไหมคะนะ เอาละมาดูด้านหน้า guidebook ด้านหน้าทั่วไปก็ทั่วไปเลยนะคะ ที่จะมีพวกคำนำมีสิ่งต่างๆนะคะอ๋อตรงนี้เขาบอกถึง ว่าวิธี connect นะคะ เขาเรียกว่าอะไร connect กับการ์ดคือทำความรู้จักหรือคุยกับการ์ดบ่อยๆนี่เราก็จะทำให้เราสนิทสนมคุ้นเคยนะคะถ้าเราคุยกับการ์ดเอาการ์ดมาคุยมาเปิดมาคุยมาสื่อสารบ่อยๆเนี่ยเราจะสนิทพอเราสนิทแล้วเนี่ยกับตัวของการ์ดแล้วเนี่ยเราก็จะมีความชำนาญนะคะเออในการอ่านนะอ่านไพ่ชุดนี้นั่นเองนะคะ ส่วนของ อันนี้เป็นส่วนของเขาแนะนำค่ะวิธี spread แบบต่างๆนะคะซึ่งเออต้องบอกว่าชุดนี้เขาก็ มีมีจุดเด่นตรงสามารถที่จะใช้ทั้งแบบ upright แล้วก็ reverse ได้ด้วยผ่านหน้าไพ่หนึ่งใบได้เลยนะคะ คือชุดนี้อนุญาตเปิดกว้างให้คุณอ่านแบบ upright ที่เป็นด้านแสงสว่างแล้วก็ด้าน reverse ที่เป็นด้าน shadow หรือด้านเงามืดนะคะอันนี้ก็เป็นส่วนของการ spread ไพ่แบบต่างๆเออนะคะโอ้น่าสนใจอะไรนะเนี่ย Light worker Illumination Spread อ๋อนะคะนี่นี่นี่น่าสนใจนะก็ถ้าถ้าลองแบบก็ลองฝึกดูลองอะไรดูนะคะ สิ่งสำคัญนะคะพอเราเปิดเข้ามาผ่านการ แปลหน้าไพ่แต่ละใบเนี่ยนะคะซึ่งซึ่งก็ไม่ใช่สีสีนะเป็นขาวดำธรรมดาเนี่ยนะคะ เราก็จะเห็นนะคะ meaning ในส่วนที่เป็นแสงสว่างแล้วก็ส่วนที่เป็น shadow หรือเงามืดแล้วก็เป็น quote นะคะที่กล่าวถึงนัยยะของการ healing เลยอะนะคะอย่างไพ่ The Fool เขาบอกว่า I am ready for this adventure down my soul path นะคะ ฉันเนี่ยค่ะพร้อมนะ ฉันพร้อมที่จะผจญภัยนะคะตาม soul path ของฉันตาม soul plan ของฉันอะไรประมาณนี้ก็พันธสัญญาที่ฉันจะลงมาเกิดฉันจะเป็นยังไงฉันพร้อมจะผจญภัยนี่ค่ะนี่นี่ความหมายลักษณะ quote ตรงนี้แหละเนี่ยมันเป็นนัยยะที่ชุดอื่นไม่ได้มีให้นะคะชุดอื่นไม่ได้มีให้ในลักษณะนี้ค่ะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวหมอบิวก็จะดูว่าหมอบิวอ่ะได้อ่านนะคะบางบางบาง บางใบเตรียมเอาไว้นะคะะมาดูไพ่ใบที่ สิบสาม ก็คือไพ่ The Death นั่นเองนะคะแต่สำหรับนี้นะคะเขาเขียนว่า Death and Rebirth นะคะะมาดูตรงนี้ค่ะ I allow myself to let go ฉันอนุญาตให้ตัวเองเนี่ยนะคะ to let go of the past ให้ให้อนุญาตให้ตัวเองเนี่ยผ่านอดีตต่างๆไปนะคะ and in order to add energy แล้วก็ในขณะเดียวกัน ฉันก็กำลังที่จะเติมพลังงานบางอย่างนะคะ ใส่เพิ่มเติมพลังงานบางอย่าง เพื่อไปในจุดเริ่มต้น จุดเริ่มต้นใหม่ๆของฉันอ่าก็คือตายแล้วเกิดใหม่เหมือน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 จบบางสิ่งบางอย่างเพื่อเริ่มต้นใหม่ มันก็ต้องมี energy ใหม่ที่เติมเข้ามาอ่านะคะ มาดูไพ่แปดไม้เท้าบ้าง Ace of Wands ค่ะนะคะนี่ตรงนี้นะคะ It's go time I fall into flow อุ้ยตายนะคะนี่มันเป็นเวลาที่ฉันจะต้องทำอะไรแล้วเป็นเวลาของฉันแล้ว เพราะว่าบังเอิญฉันนะคะ into flow ฉันก็ตกมาในแบบลักษณะว่ากฎแรง flow ของกฎแรงดึงดูดพอดีนะคะซึ่ง of this quickening energy ซึ่งมันเป็นการรวดเร็วมากเลยอ่ะมันเป็นพัฒนาการที่ดึงดูดไปแบบรวดเร็วนะคะ and I swift swift uh, swiftly face my desire head on ก็ฉันก็ตัดสินใจที่จะเปลี่ยนเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนทุกอย่างเพื่อก้าวไปข้างหน้าอะไรแบบนี้นะคะมาดูอีกสักใบค่ะ เป็นไพ่แปดถ้วยนะคะนี่ไพ่แปดถ้วยบอกว่า I walk away from negativity ฉันได้เดินจากสิ่งที่มันเป็นพลังงานลบนะคะ negativity คือพวกพลังงานลบ พวกความเศร้าโศกเสียใจ พวกอะไรที่มันหดหู่ทั้งนั้นแต่ตัดสินใจอะค่ะที่จะออกมาแล้วเดินออกมาแล้ว and I choose myself ฉันเลือกนะคะ uh, choose myself in a rebellious act of self love ตัดสินใจที่จะเดินบนหนทางที่ที่ฉันรักในในตัวฉันเอง เติมคุณค่าให้กับตัวเองน่าจะดีกว่าเออนะคะเป็นอะไรที่เนี่ยเป็นสิ่งที่คุณจะต้องอ่านมาก ๆ เลยนะคะ แล้วก็หมอบิวคิดว่าในไพ่ The Light Seer ชุดนี้ไม่น่าจะเหมาะกับ beginner นะคะ น่าจะเหมาะกับคนที่ได้ศึกษาอ่านไพ่ทั้งเป็นพวก Rider Waite อะไรมาแล้ว แล้วก็มีไพ่ในหลาย ๆสำรับมาแล้วนะคะ แล้วก็ตื่นรู้นะคะ ในระดับที่เป็น Light worker Channeling ได้แล้ว จะเข้าใจไพ่พวกนี้ได้ได้ดีมาก เพราะว่าในขณะเดียวกันการอ่านไพ่ของเราเนี่ยค่ะสมัยใหม่เนี่ยหมอบิวคิดว่าสิ่งสำคัญของของคนที่มาเข้ามาปรึกษาดวงชะตาเนี่ยไม่ได้ต้องการความแม่นไม่แม่นแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบสมัยแต่ก่อนแล้ว ทุกคนเข้ามาปรึกษาเพื่อที่จะได้พลังชีวิตหรือคำแนะนำที่มันพิเศษนะคะเหมือนเราเนี่ยเป็นพวกจิตแพทย์น้อยๆเลยนะคะเป็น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 พวกนัก healer นะและไอ้คำพูดพวกนี้ค่ะไอ้คำพูดพวกนี้ที่เรา มีอยู่ในจิตใต้สำนึกของเราเนี่ยนะคะที่เราอ่านแล้วเราจำได้นะจะเป็นประโยชน์ต่อการแนะนำนะคะจะเป็นประโยชน์ต่อการแนะนำเขามากๆนะคะโอเคเดี๋ยวเรามาเอ๊ะเหมือนหมอบิวจะพับไว้อีกอ่ะมาดูใบนี้อีกนิดนึง King of Swords ค่ะ ราชาถือดาบ I make intelligent and wise decision about my future ฉันตัดสินใจที่จะทำในสิ่งที่มันเป็นการตัดสินใจที่บนหนทางที่ชาญฉลาดที่สุด ตัดสินใจเพื่อตัวเอง เพื่ออนาคตที่ดีของตัวเอง เออ นะคะ แล้วก็ใบสุดท้ายที่ที่มีอีกไหม ที่พิมพ์ไว้ไม่มีแล้ว อ่า นั่นแหละ ด้านหลังก็ไม่มีอะไรมากเป็นของสำนักพิมพ์ อ่ะ นะคะ ต่อไปค่ะ อันนี้ในส่วนที่ เมื่อกี้เหมือนหมอบิวจะลืมให้ดูนะอ่ะตรงนี้ พอเราเปิดเข้ามาปุ๊บ ดึงเข้ามา อันนี้ มันจะมีคำพูดอยู่ตรงนี้เขา greeting อะค่ะ นะ Into the gray we follow like a thousand flickering star and there in a sunlit hollow we lost and find what this hour ก็เกิดมาเราก็ต้องพบกับการสูญเสียการเดินทางอะไรหลาย ๆ อย่างเนาะ Dear Light and Shadow Seer <laughs> คือหมายถึงว่าผู้เขียนเนี่ยก็หมายถึงว่าไพ่ชุดนี้คงขายมานะ แล้วมาอยู่ในเงื้อมมือของของทั้งคนที่เป็นฝั่งสว่างและฝั่งเงาเงามืดมืดๆอยู่ทั้งนั้นแหละนะ ยังไงแล้วเสียนะคะ May this deck มีความหวังว่าไอ้ this deck อะค่ะไพ่สำรับเนี้ยจะช่วย help you to find what is you จะช่วยค้นให้คุณค้นเจอความเป็นตัวตนของคุณที่แท้จริงที่ลึกซึ้งได้นะ เพราะงั้นก็หมายถึงว่าเเขาขายให้กับคนที่จะใช้ทำนาย แล้วก็ใช้เพื่ออในหนทางการเรียนรู้ของตัวเราเองด้วยนะคะอ่าทีนี้มาดูด้านหลังหลังการ์ดนิดหนึ่งนะคะหลังการ์ดก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เพียงแต่ว่าพอตั้งแบบนี้สมมุติอันนี้เป็น upright เดี๋ยวได้ให้ดูก่อนอ่าถูกต้อง อันนี้เป็น upright นะ แล้วพอเป็น reversal หรือ reverse ก็เหมือนกันนะคะนี่อันเนี้ยเราจะดูไม่ออกถ้าด้านหลังเนี่ยเราจะดูมันไม่ออกจนกว่าเราจะเปิดไพ่มา เพราะว่าตั้งยังไงมันก็มันเหมือนกันนะนะคะเขาต้องการให้เราอ่านได้ทั้งหัวตั้งแล้วก็หัวกลับนั่นเองนะคะและในส่วนของคลิปวิดีโอนี้หมอบิวก็คงไม่ได้ให้ท่านดูทั้งครบทั้ง เจ็ดสิบแปด ใบนะคะ เพราะว่าก็มีคลิปที่รีวิวให้ท่านดูทีละใบทีละใบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่หมอบิวจะให้ท่านดูบางใบที่หมอบิวคิดว่ามันมีทุกทุกทุกใบนะคะ ส่วนมากแล้วนะ ส่วนมากของไพ่ในสำรับนี้มันจะมีแสงออกมา เขาจะพยายามวาดแสง นะเขาจะพยายามวาดแสงบางอย่างนะคะที่ออกมาจากตัวเรานะคะออกมาจากตัวเราให้ให้ท่านลองสังเกตดูนะคะยังไงก็จะมีประกายเป็นแถบแสงอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะที่ออกมาจากตัวเราอยู่ให้ไปสังเกตในในในทุกๆลายเส้นของของของแต่ละหน้าไพ่ได้เลยอันนี้ก็จะมีเห็นไหมคะนะ อันนี้ก็จะมีเห็นไหมคะ ต่างๆนานาแบบนี้นะคะ อ่านี่เห็นไหมเป็นแสงเห็นไหม ต้องมีเป็นลายเส้นแสงอะ สักอย่างหนึ่งอะทั้งหมดเลยอะเห็นไหม แสงที่เชื่อมระหว่างตัวเรากับดาวต่างๆนานาอย่างเงี้ยนะคะ อ่านะคะ ก็ก็พอยิ่งเราถือไพ่สำรับนี้มากขึ้นเท่าไหร่เนี่ย <laughs> มันก็เหมือนกับว่าเรากำลังได้เชื่อมต่อกับบ้านเดิมของเราอะเนาะซอสต้นทางของเราที่ ที่อยู่ข้างบนนั้นน่ะ ว่าเราเราเราเกิดมาเนี่ยเราเราเรามาด้วยแสงพวกเนี้ย แล้วเรากำลังใช้แสงที่มีอยู่ในตัวเองแบบเนี้ยแหละอยู่มีอยู่ในจิตวิญญาณ ในการขับเคลื่อนวิถีชีวิตประจำวันแล้วก็เราจำเป็นต้องใช้แสงพวกนี้ในการกลับ นะคะในการกลับไปสู่บ้านเดิมของเรา ในกรณีที่เรารู้ตัวตนของเราสำรวจตัวตนของเราอย่างรู้รู้สึกอย่างถ่องแท้ว่าเราคือใครเราเกิดมาทำไมเรามีภารกิจหน้าที่ทำอะไรเราจะทำประโยชน์เพื่อผู้อื่นเพื่อตัวเองเพื่อครอบครัวอย่างไรนะคะแล้วแสงสว่างเนี่ยก็จะนำทางให้คุณได้กลับบ้านเดิมได้ถูกต้องอ่ะเพราะงั้นมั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 นมีความหมายมากกว่ามากกว่าไพ่ทาโร่ธรรมดานะเนี่ยถึงบิวถึงหมอบิวถึงบอกว่าทำไมมันถึงเป็นเฟมัสมากๆนะชุดนี้นะเออนะ ก็จังสังเกตแหละเห็นไหมมันก็จะมี ลายเส้นแสง แสงเน้นแสงนะคะทุกอย่างเลยที่มันปรากฏออกมานะคะเอาละค่ะก็ก็มาพูดถึงเนื่องจากบอกแล้วว่าไม่ได้จะให้ได้ดูหน้าไพ่ครบทั้งเจ็ดสิบแปดใบนะคะแต่เรามาพูดถึงในส่วนของเนื้อกระดาษนะคะเนื้อกระดาษเนี่ยมันเป็นอ่าขอโทษนะคะอันนี้ขนแมวหมอวิวเองขนแมวบ้านหมอวิวเองนะมันเป็นเขาเรียกว่าอาร์ตอาร์ตด้านนะเนี่ยไม่ใช่อาร์ตมันเนาะ อาร์ตด้าน ความหนา ของเนื้อกระดาษ อยู่ในระดับที่เป็นมาตรฐานแต่ก็ไม่ได้บางจนเกินไปแต่สิ่งสำคัญนะคะก็คือว่า มันแข็งนิดนึงอะนะคะ ในการที่จะกรีดในการที่จะอะไรเนี่ยมันจะไม่มันจะโค้งงอไม่ได้ถ้าถ้าดูแลไม่ดีเนี่ยตัวไพ่อาจจะอาจจะไม่สวยไปเลยก็ได้อะค่ะเพราะงั้นไอ้ไพ่ชุดนี้น่าจะกรีดแบบนี้นะกรีดเป็นแบบนี้หรือสับสับ นะคะชัฟเฟิลแบบนี้ถ้าแต่ถ้าบางคนที่จะมาเล่นเล่นมามากรีดหักงอเนี่ยหมอบิวว่าไพ่จะไม่สวยเอาได้นะคะสำหรับการใช้ ไพ่ชุดนี้นะคะโอเคนะสำหรับการรีวิวในวันนี้ก็คิดว่าคงจะเป็นประโยชน์นะคะบางสิ่งบางอย่างให้เพื่อนๆที่ชื่นชอบการอ่านไพ่หรือสะสมไพ่นะคะได้ความรู้กันไปไม่มากก็น้อยค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ